พระมหากษัตริย์ไทยกับการเซ็นประหารชีวิต ในอดีตครั้งที่ประเทศไทยปกครองด้วยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นั้น ดังที่ทราบกันว่าระบอบนี้พระมหากษัตริย์เป็นผู้ปกครองและมีอำนาจสิทธิ์ขาดในการบริหารประเทศ และพระมหากษัตริย์ก็มีผลในการออกกฎหมายทั้งปวงที่บังคับใช้ในราชอาณาจักร แต่ในขณะเดียวกันผู้ที่กระทำความผิดต่อกฎหมายก็มีผลต่อพระราชหฤทัยในการทรงงานของพระเจ้าอยู่หัวเช่นกัน ดังที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงเล่าประทานให้หม่อมเจ้าหญิงพูนพิศมัย ผู้เป็นพระธิดาฟังว่า ในสมัยพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านั้น หากวันใดมีการถวายงานให้ทรงลงพระปรมาภิไธย เซ็นชื่อรับรอง คดีความที่ตัดสินประหารชีวิตนั้น ก่อนจะเซ็นพระองค์จะทรงทอดพระเนตรอ่านและตรวจสอบโดยละเอียดว่าพอจะมีหนทางผัดผ่อนได้หรือไม่ หากพระองค์พบว่ามีทางใดช่วยให้รอดได้ก็มักจะช่วยเหลือเป็นจำคุกทุกรายไป แต่จะมีคดีประหารชีวิตที่